สวัสดีครับ ผม ซัมซุง BagIdea นะครับ จากคลิปก่อนได้เรียนรู้เกี่ยวกับการ Connection นะครับ แล้วก็การ Login Channel นะครับผม วันนี้นะครับเราก็จะมา ดูในตัวอย่างของ การส่งข้อความนะครับผม ในตัวอย่างที่ 2 นะครับ จากไฟล์ที่ได้แถมไปด้วยนะครับผม เปิดตัวไฟล์ก่อนเลยนะครับ <coughs> จากหน้าต่าง ที่เห็นนะครับก็คือ จะเป็นโปรแกรมแชทอย่างง่ายนะครับผม ลองดูในส่วนของตัวโค้ดนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ สิ่งที่จะเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็จะมีส่วนของ การ อัปเดต Data นะครับผม ก็คือตัวนี้นะครับจะเป็นฟังก์ชันเกี่ยวกับ การ อ่านข้อความที่ถูกส่งเข้ามานะครับผม ส่วนฟังก์ชันนี้นะครับเป็นฟังก์ชันตรวจจับเกี่ยวกับการออก จาก room หรือ Channel ของ User นะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องทำการ add library ขึ้นมาก่อนนะครับผม โอเค ครับ โอเคนะครับผม ลองทำการ รันดูก่อนนะครับ โอเคครับ โอเคครับผม ถ้าไม่มี error อะไรก็แสดงว่าได้แล้วนะครับ ทีนี้นะครับก็ทำการเปิดตัว Server ก่อนนะครับ โอเค ครับ พอเปิดตัว Server แล้วก็ลองรันไฟล์ที่เป็น swf ดูก่อนก็ได้นะครับ โอเคครับ ถ้าขึ้นอย่างนี้นะครับ Complete connection ก็คือสามารถ connection ได้แล้วนะครับ ก็คือใช้งานได้แล้วนะครับ เปิดขึ้นมาหน้าสองหน้าจอเลยนะครับ โอเค ไม่สบายยาวเลยครับช่วงนี้ ครับ จะเป็นโปรแกรมแชทอย่างง่ายนะครับ ใน วิดีโอในคลิปนี้นะครับผม ครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ รายละเอียดโค้ดกันบ้างนะ <coughs> ครับ นะลองรันไว้นะครับ โอเคครับ คราวนี้การที่ผมจะอธิบายนะครับก็คือ จาก พื้นฐานของคลิปก่อนก็คือการ connection นะครับ ก็คือ พอเริ่มมานะครับ ก็ต้องทำการ connect นะครับ เข้า Server ก่อนนะครับ พอ connection เสร็จแล้ว พอ connection สำเร็จ นะครับ ก็จะมาที่ ฟังก์ชันนี้นะครับ complete connect นะครับ ก็คือฟังก์ชันเกี่ยวกับการ เช็คการ connection นั่นเองครับ ว่าพอ connection สำเร็จแล้วนะครับ ก็จะทำการ login channel ต่อเลยนะครับผม channel ที่ใช้ในที่นี้ก็คือ sample channel นะครับผม เหมือนกับทุกตัวอย่างนะครับ ก็คือ channel ที่ เป็นค่า default มากับตัวโปรแกรมนะครับ ส่วนด้านหลังนี้ครับก็คือชื่อของ user นะครับที่ทำการล็อกอินเข้ามาใน channel นะครับ user ตัวนี้นะครับผมได้ทำการ random นะครับอย่างในตัวอย่างนะครับจะเห็นเป็น user 609 อะไรก็ตามนะครับก็คือตัวนี้นะครับที่ผม random ไว้ก็คือ user แล้วก็ random ตัวเลขตั้งแต่ 1 จนถึง 1000 นะครับผม โอเคนะครับ พอทำการ ล็อกอินเข้าไปใน channel แล้วนะครับ ก็จะมาดูที่ <coughs> ฟังก์ชันนี้นะครับ ว่าทำการล็อกอินเข้าไปที่ channel สำเร็จหรือเปล่านะครับผม ก็คือตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ใช้ในการเช็คนะครับ success นี่นะครับ คราวนี้นะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับ พอทำการล็อกอินสำเร็จใช่ไหมครับ คราวนี้ ในบทนี้นะครับก็จะมีสิ่งใหม่ๆเลยก็คือการส่งข้อความนะครับผม เรามาดูกันว่ามันทำงานยังไงนะครับผมกลับมาที่ฟังก์ชันเกี่ยวกับการอัปเดต Data นะครับผม ก็คือฟังก์ชัน list message ของเรานี่เองนะครับลองมาดูนะครับ ที่ฟังก์ชันนี้ โอเค ครับ จะสังเกตเลยได้ว่าจะมีuser นี่คือ user ที่มีคนส่งข้อความมานะครับผมกับ message นี่ก็คือข้อความที่ถูกส่งมานั่นเองครับผม ดูใน เงื่อนไขนะครับผม ข้อความเท่ากับ login ให้แสดงว่า user นี้ได้ login channel นะครับผมก็คืออย่างนี้นะครับ ถามว่ามาจากไหนนั้นก็คือมันกลับมาดูที่ ฟังก์ชันของการ login channel นะครับ พอทำการ login เข้า channel สำเร็จนะครับ ก็จะทำการส่งข้อความว่า login นะครับ ก็คือถือว่าจะตรงกับเงื่อนไขนี้นะครับ พอส่งข้อความว่า login เสร็จ user ที่ตรวจจับได้นะครับ ก็จะอ่านข้อความ ว่าเท่ากับ login หรือเปล่า ถ้าเท่ากับ login ก็จะแสดงข้อความว่า user นี้ได้ login เข้ามาแล้วนะครับ อย่างนี้นะครับ คราวนี้มาดูในส่วนของ else นะครับ ก็คือเป็นส่งข้อความมาไม่ได้ส่งว่า login เข้ามานะครับ ก็จะกลายเป็นการส่ง message นั่นเองนะครับผม ก็คือuser นี้ colon ส่งข้อความนี้มานะครับแบบนี้นะครับ อย่างนี้นั่นเองครับ คราวนี้มาดูในส่วนของการส่งนะครับ ก็คือ ในส่วนแรกนะครับก็คือ นี่คือชื่อของปุ่มนะครับผมก็คือปุ่มนี้นะครับผม instance name ของปุ่มนี้นะครับ แล้วก็ add event ให้มันเกี่ยวกับการคลิกนะครับผมคือการส่งข้อความ มาดูที่ โอเคครับ ส่วน input t txt นะครับก็คือ ตัวนี้นะครับ <coughs> คือ input text ตัวนี้นะครับ คือจะเช็คว่าinput text ตัวนี้ ไม่เท่ากับว่างนะครับผมก็จะทำการส่งข้อความ ก็คือดูคำสั่งนี้ให้ดีนะครับ คือมันจะมีทั้งหมด2ตัวนะครับในเวอร์ชันนี้นะครับ ก็คือส่งข้อความเฉพาะใน room ตัวเองนะครับ รวมถึงล็อบบี้ด้วยนะครับ ส่วน ตัวนี้นะครับจะเป็นการส่งข้อความให้ทุกคนได้เห็น ที่อยู่ใน channel นี้ได้เห็นทุกคนนะครับ ในที่นี้เราจะใช้ตัวแรกก่อนนะครับ โอเค พอเช็คว่าข้อความ นะครับนี่คือไม่เท่ากับว่างนะครับ พอกดส่ง ก็จะทำการส่งข้อความไปแล้วนะครับผม แล้วก็ทำการล้าง กล่อง input text นะครับ พอส่งคำว่า hi ไปนะครับ ก็จะมาที่ตรงนี้แล้วครับ ตัวนี้จะแปลว่า hi ใช่ไหมครับ ส่งล็อกอินมาหรือเปล่า ไม่ได้ส่งใช่ไหมครับ ก็จะเข้าที่ส่วนของ else นะครับผม ก็คือ user นี้ได้ส่งคำว่า hi มานะครับ ก็คือตัวนี้ ครับ นั่นเอง นะครับผม ครับผมนี่คือการส่งข้อความนะครับ คราวนี้ในบทนี้ก็จะมีเพิ่มเติมเกี่ยวกับฟังก์ชันของการออกของ user นะครับ โอ้ผมเป็นหวัดครับช่วงนี้ โอ้โห ไปหาหมอมาเหมือนกันครับ โอเค โอเค นอกเรื่องมากไปแล้วนะครับดูฟังก์ชันนี้นะครับ การออกของ user ใช่ไหมครับ ก็คือฟังก์ชันนี้นั่นเองนะครับผม คือถ้าเราเกิดว่ามี user ออกจาก Server นะครับ ก็จะมี สามารถเช็คได้นะครับว่าใครออกนะครับผม ลองเปิดขึ้นมาอีกหน้าจอหนึ่งนะครับ โอเค แล้วผมจะทำการออกนะครับ ออกแล้ว พอมาดูนะครับ เห็นไหมครับ user ตอนแรกก็จะทำการล็อกอินเข้ามาก่อนนะครับผมเมื่อกี้ผมกดออกไป ก็จะเช็คว่าออกนะครับ ก็คือตัวนี้นั่นเอง ครับ user 549 ก็คือตัวนี้ออกไปแล้วนะครับ นั่นเอง ครับ นี่ก็คือพื้นฐานของโค้ดนี้นะครับผมก็ลองศึกษาและทำความเข้าใจดูนะครับ ทีนี้นะครับเราก็ เพื่อความเข้าใจมากขึ้นนะครับ เกี่ยวกับการส่งข้อความนะครับ เราจะมาลอง <coughs> สร้างเองเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตลบตัวนี้ ขอปิดออกเลยนะครับผม อันดับแรกนะครับ เราก็ทำการ สร้างไฟล์ขึ้นมาใหม่นะครับ เป็น Action Script 3 นะครับผม เพื่อความเข้าใจง่ายๆนะครับผม เดี๋ยวผมจะเขียนบนไทม์ไลน์เลยแล้วกันนะครับ เป็น test 2 แล้วกันนะครับ เซฟไว้ที่ desktop ก็ได้นะครับ หรือที่ไหนก็ได้นะครับโอเค จากนั้นนะครับ การที่จะใช้งานก็คือต้องทำการ add libraries เข้ามาก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวถ้าใช้งานบ่อยๆก็จะคล่องเองนะครับ โอเค โอเคครับผม ก็คือว่าเป็นการเตรียมการเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้นะครับทำการเปิดหน้าต่าง Action Script ขึ้นมานะครับผม ก็ทำการ connection นะครับ แล้วก็ login channel ให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของ error นี้นะครับ ก็อาจจะไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ก็คือว่าเป็นการลองเฉย คือฟังก์ชันนี้จะเป็นการเช็คการ connect ที่ไม่สำเร็จนะครับผม หรือไม่สามารถติดต่อกับ Server ได้นะครับ ในที่นี้เราก็รู้กันอยู่ว่าจะสามารถติดต่อได้อยู่แล้ว ก็เป็นการล็อกอินเลยแล้วกันนะครับ login channel โอเค on connection โอเคนะครับ โอ้ไม่สบายมากครับช่วงนี้ ไม่ได้จับคอมเลยนะครับ โอเค แสดงข้อความว่าทำการ connection สำเร็จนะครับ แล้วก็การ login channel พอ connection สำเร็จแล้วนะครับ ก็ทำการ login channel ครับ simple channel นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ที่มีอยู่แล้วครับแล้วตามด้วยชื่อของ user นะครับผม เอาเป็น test ก็ได้นะครับ user test แล้วกัน โอเคครับ พอทำการล็อกอินแล้วก็จะมาที่ฟังก์ชันนี้นะครับ ก็จะมาที่ฟังก์ชันนี้ <coughs> อันนี้ก็เป็นการเช็คว่าล็อกอินสำเร็จหรือเปล่านะครับ Login fail แล้วกันนะครับ User นี้ Login channel จะสังเกตเลยว่าผมจะพยายามพิมพ์อย่างนี้ตลอดนะครับ เพื่อจะให้คุ้นกันนะครับ จะได้ใช้งานได้คล่องๆนะครับ ลองรันดูนะครับ โอเคครับ มาดูที่ส่วนของหน้าต่าง output นะครับ ก็คืออันดับแรกเลยนะครับ เราได้ทำการ <coughs> ปิดออกก่อนก็ได้นะครับ ได้ทำการ connection เข้ามานะครับ พอ connection สำเร็จก็จะแสดงข้อความว่า complete connection ใช่ไหมครับ จากนั้นก็ทำการ login channel ชื่อว่า sample channel user ชื่อว่าอย่างนี้นะครับพอ login เข้ามา สำเร็จแล้วก็จะแสดงข้อความว่า user นี้ก็คือ user test login channel นะครับ channel นี้ sample channel นั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับก็ เข้าประเด็นเกี่ยวกับการส่งข้อความกันเลยนะครับก่อนอื่นเราต้องสร้าง ฟังก์ชันขึ้นมา ต้องสร้างเหตุการณ์ขึ้นมาก่อนนะครับ ก็คือ update data นั่นเอง โอเคนะครับ ขออนุญาต copy นะครับ โอเค ครับผม บ้านผมเลี้ยงไก่นะครับ <laughs> ต้องทนเอานะครับ อาจจะหนวกหูบ้างนะครับ โอเคครับผม ทีนี้เราก็ลองส่งข้อความไปดูนะครับ ก็คือ คำสั่งนี้นะครับ ลองส่งคำว่า test message ก็ได้นะครับ โอเค ลองรันดูนะครับ โอเคครับ จะสังเกตได้เลยว่าจะถูกแสดงข้อความว่า user นี้ได้ส่งข้อความ test message มานะครับเหมือนในตัวอย่างนี้นะครับ อย่างในตัวอย่างที่ 2 ที่ได้อธิบายโค้ดกันไปแล้วนะครับ ก็คือ อันดับแรกนะครับเขาจะทำการส่งข้อความว่า login เข้ามาใช่ไหมครับ โอเคทำการส่งข้อความว่า login เข้ามานะครับผม แล้วเขาก็จะสร้างเงื่อนไขเพิ่มขึ้นมา จริงๆอ่ะในส่วนของการตรวจจับ user login เข้ามาเนี่ย ใน channel เนี่ยไม่มีนะครับ ก็เลยต้องได้ส่งเป็น ข้อความเข้ามานะครับผม แต่ว่าส่วนในการล็อกอินของ room นะครับ หรือการออกของห้องเนี่ยเราจะมีการตรวจจับอยู่แล้วนะครับผม ก็คือในส่วนของล็อบบี้เนี่ย ต้อง ส่งข้อความแสดงว่าตัวเองล็อกอินเข้ามาเองนะครับ แล้วก็อาจจะ ไก่ชอบมาขันตอนที่ผมอัดวิดีโอตลอดเลยนะครับ ไม่เข้าใจเหมือนกัน ครับ เวลาผมไม่อัดวิดีโอนี่มันจะไม่ส่งเสียงอะไรรบกวนเลยนะครับ โอเคครับ แล้วก็ลองมา นี่ดูนะครับ พอมีการล็อกอินอย่างเงี้ยอย่างที่เราส่งข้อความเข้ามาเราล็อกอินแล้ว เขาจะแสดงว่า user นี้ล็อกอินเข้ามา โอเคครับ ล็อกอินอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้ามีการส่งข้อความ ที่ว่าไม่ใช่คำว่าล็อกอินเข้ามานะครับ ก็จะให้เป็นการ เหมือนเป็นการแชทอะไรอย่างนี้นะครับ เหมือนในตัวอย่างที่เราเห็นกัน เป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้เราก็ลองรันดูนะครับ สังเกตได้เลยว่าจะเป็นการแสดงข้อความว่า user test login นะครับ ก็คือจะเข้าส่วนของเคสแรกนี้นะครับ เราลองส่งข้อความเพิ่มนะครับ เช่นเราล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ เราก็ลองส่งข้อความเพิ่มดูในนี้ก็ได้นะครับ ที่ไหนก็ได้ โอ เค ส่งว่า test ก็ได้นะครับ test message โอเคครับเราลองรันดูใหม่ สังเกตได้เลยครับว่าจะมีข้อความที่ถูกส่งเข้ามา ก็จะตรวจจับเลยว่าข้อความนี้ไม่เท่ากับ login ใช่ไหมครับ ก็จะมาเข้าเคสนี้ก็จะแสดงชื่อของ user ที่ส่ง แล้วก็ตามด้วยข้อความนั่นเองนะครับ บทนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ลองประยุกต์ใช้กันดูนะครับ ส่วนในบทต่อไปนะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ เกี่ยวกับการ มีเกี่ยวกับการใช้ห้องนะครับ การสร้างห้องการ ส่งข้อความกันในห้องอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นอะไรที่ลึกลงไปเรื่อยๆนะครับผม จน คือวิดีโอทั้งหมดเนี่ยเป็นผมทำมาให้ทุกคนจริงนะครับ ใครที่คิดว่าเอาวิดีโอไปทำให้คนอื่นเข้าใจได้ง่ายขึ้นก็ ยินดี นะครับที่จะให้เอาตัวนี้ไปทำเป็นวิดีโอของตัวเองก็ได้นะครับ เพื่อจะได้สอนคนอื่นนะครับว่า ให้ใช้โปรแกรมได้ ผมก็อาจจะไม่เก่งนะครับในการถ่ายทอด ให้กับทุกๆคนนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม แต่ถ้ามีอะไรสงสัยก็สามารถสอบถามผมได้เลยนะครับ ทั้งในแฟนเพจแล้วก็ทาง Facebook หรือ ทางคอมเมนต์ของวิดีโอนี้เลยก็ได้นะครับผม ยังไงผมก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับ ที่ติดตามเราโดยตลอดนะครับผม ก็ขอบคุณมากครับ